ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
วนเกษตรเนี่ยเป็นพื้นฐานของคนไทย เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้หรอกรู้แต่ว่ากระแสโลกมันไปทางไหนเขาจะปลูกอะไรที่มันมีราคาผิดกัน กับตอนนี้ปลูกอะไรก็ก็ได้ที่มันตอบสนองกับชีวิตเรา ถ้าคนอื่นเขาเดือดร้อนเราก็ให้เขาได้ เราเนี่ยเอาแนวคิดของท่านมาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้ขยายแนวคิดพ่อหลวงเนี่ยให้คนหลายๆ คนได้เห็นว่าการใช้ชีวิตแบบในหลวงมันไม่ไม่ลำบากอะไร ผมอยากให้ทุกคนใช้ใจและกายเนี่ยฮะ ทำเพื่อในหลวงไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วก็ทำตามแนวของในหลวง ในหลวงเหนื่อยมามากแล้ว พวกเราจะเหนื่อยอีกสักนิดนึงลองปรับตัวเอง ตาม รอยพ่อหลวงเนี่ย ผมยืนยันว่า บ้านเมืองเราเนี่ยจะสุขสงบและสมบูรณ์มาก